เนี่ยครับ สำหรับบรรยากาศ ตอนเช้านะครับ รถไฟก็กำลังวิ่งนะครับ เดินทาง อากาศเย็นสบายครับ ก็ ไม่นานนะครับปลายทางของเรานะครับจุดหมายของเราก็คือเขาสวนกวางนะครับ ตามกันไปเลยครับ สถานีเขาสวนกวางครับ จุดหมายปลายทางของเรานะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น ผ่านบ้านพอดีนี่จะเป็นโรงเรียนครับตอนที่สมัยเรียนอยู่นะครับนี่คือโรงเรียนที่บ้านนะครับนี่ครับโรงเรียน บ้านโนนทองนะครับนะครับ เป็นโรงเรียนที่เรียนอยู่ นะครับเลยถัดไปก็จะเป็นบ้านแล้วครับ นะครับ นี่คือทุ่งนา โรงเรียนใช่โรงเรียนที่พ่อเรียนน่ะผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย
เห็นบ้านด้วย
นะครับก็จะเป็น บ้านแล้วครับ ครับถึงแล้วครับ เขาสวนกวาง นะครับ กำลังจะเข้าสถานีแล้วครับ เป็นไง ถึงยัง นี่ครับ จะเข้าสถานีเขาสวนกวางนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ เขาสวนกวางครับ นะครับ ก็ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเขาสวนกวางบ้านเรานะครับ ตอนนี้ก็ลงจากรถไฟแล้ว ลงจากรถไฟนะครับสถานีต่อไปก็จะเป็น บ้าน โนน นะครับ รถไฟก็เคลื่อนขบวนออกไปแล้วครับ ส่วนเราก็ถึงจุดหมายแล้วครับเบิ่งเอาอาวถึงจุดหมายแล้ว นะครับ ครับ ยาวมากเลยนะครับ นะครับ เอาบรรยากาศนะครับ ที่บ้านๆเรานะครับ นะครับ ถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานีเขาสวนกวางนะครับ สถานีเขาสวนกวางนะครับ ช่วงเช้าครับ เฮ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย
หนาว
<laughs> ฮะ อ๋อ ครับ ครับ สำล้ออยู่บ้านไหนครับเนี่ย
ผมอยู่บ้านไม่ที่สุขนี่ครับ
อ๋อครับ พอดีผมสิเข้าไปตลาด ไปหาซื้อของจะข้าวกัน
ครับ
จังค่อยสิไปจักบาทครับถ้าไปโนนทองครับ อยู่โนนทอง
ไปหัน
เดี๋ยวจอดตลาดบ่โดนครับ
คนละ60 บาท
ครับได้ครับ ไปยังกัน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นะครับ จุดหมายปลายทางของเรา ถึงแล้วครับ เขาสวนกวางนะครับ นายพรานของเราก็กำลังเก็บบรรยากาศอยู่ครับ บรรยากาศ ที่เขาสวนกวางนะครับ นะครับ
ครับเดี๋ยว
เป็นไงบ้างถึงแล้ว
ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะ ในการเดินทางครั้งนี้
เดิน ตั้งแต่เมื่อคืนเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วถึง
ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะฮะ
6:30พอดี
ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงได้ฮะ
เหรอ <laughs> เออ ครับ
ก็แนะนำว่าถ้าใครจะมาสายอีสานนะฮะก็ แนะนำเตรียมผ้าห่มมาเยอะๆนะฮะเพราะอากาศเย็นมากนะฮะ
เสียงเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
อากาศเย็นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรา รอบนี้เราก็คงต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้เข้าบ้านก่อนเดี๋ยว EP หน้าก็จะเป็นบรรยากาศดีๆนะครับตาม ทุ่งนานะครับอีสานบ้านเรานะครับเดี๋ยว EP นี้เบิ่งเอาอาวก็ ประมาณนี้ใช่ไหมเอาฝาก
ใช่ครับ
FC หน่อย
ก็ ใครที่เข้ามาชมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบิ่งเอาอาวด้วยนะครับ
ครับวันนี้
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จากการเดินทางตั้งแต่กรุงเทพนะครับก็สิ้นสุดแล้วนะครับจบจุดหมายก็คือเขาสวนกวางนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ